แอสเสทเวิรด์ พลิกโฉมพันทิพย์ประตูน้ำสู่ AEC Trade Center PANTIP WHOLESALE Destination แอสเสทเวิรด์ คอร์ปอเรชั่น หรือว่า AWC ประกาศความพร้อมเดินหน้าเต็มรูปแบบรุกตลาดธุรกิจค้าส่ง พลิกโฉมครั้งสำคัญให้พื้นที่ย่านประตูน้ำ สร้างโอกาสใหม่ทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการค้าส่ง พลิกโฉมพันทิพย์ประตูน้ำสู่ AEC Trade Center PANTIP WHOLESALE Destination ศูนย์ค้าส่งครบวงจรใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ใจกลางกรุงเทพหลากหลายด้วยสินค้าคุณภาพในราคาต้นทาง เพื่อติดปีกให้ผู้ขายสู่การต่อยอดธุรกิจการค้าไร้พรมแดน พร้อมเปิดพื้นที่ให้เช่าฟรี หก เดือน และเตรียมเปิดอย่างเป็นทางการ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่ทาง AWC เรียกว่าแถลงข่าวเตรียมพร้อมการเปิด AEC Trade Center PANTIP Wholesale Destination ที่ location พันทิพย์ประตูน้ำเดิมนะคะ ซึ่งจะเตรียมพร้อมเปิดในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ที่จะเป็นศูนย์กลางค้าส่ง ครบวงจรใหญ่ที่สุดในภูมิภาคใจกลางเมืองค่ะ ตรงนี้จะตอบโจทย์เรียกว่ากลุ่มผู้ผลิต และก็ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพที่จะมาสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นศูนย์กลางการค้าให้กับภูมิภาค แล้วสร้างเสริมศักยภาพของไทยและกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าค่ะ โดยกลุ่มเรียกว่ากลุ่มผู้ซื้อสามารถมา sourcing product คุณภาพที่ AEC Trade Center ที่พันทิพย์ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเรียกว่ากลุ่มผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเราให้มาเจอกันแล้วสร้างเมืองไทยเราให้เป็นศูนย์กลางการค้าค่ะ ในมุมของราคาเนี่ยตรงนี้เราคิดว่าเราจะตอบโจทย์ได้เนี่ยนอกจากอยู่ใจกลางเมืองที่สะดวกที่สุด ก็สินค้าหลากหลายที่จะครบที่สุด แล้วก็ราคาดีที่สุดนี่คือราคาต้นทางเลยราคาผู้ผลิตค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการร่วมกับ คอนเซปต์ที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยเราไปสู่สากล ก็จะเป็นศูนย์ที่จะส่งเสริมกระตุ้นการส่งออกและนำเข้าให้กับประเทศด้วย ตรงนี้เราเลย AWC เลยเตรียมพร้อมเปิดพื้นที่กว่า สามหมื่น ตารางเมตรตรงนี้ที่จะเป็นศูนย์กลางค้าส่ง แล้วก็จะเปิดพื้นที่ฟรี หก เดือน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าให้กับประเทศค่ะ
ก็ในเรื่องของสินค้าเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เราใช้ประจำวันทั่วไปนะฮะเป็นสินค้าที่มีการเปลี่ยนของแฟชั่นของดีไซน์สินค้าจำเป็นที่ต้องมาเดินทางมาเลือกมาดูของจริงนะครับบางบางรายการอาจจะรู้สึกว่าเลือกออนไลน์ได้แต่ว่าถ้าเราซื้อค้าส่งปริมาณมากๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราจะพบว่าสั่งออนไลน์มาแล้วของมันไม่ตรงปกนั้นที่นี่จะมาสามารถมาเลือกของแล้วก็ดู รูปแบบต่างๆ แล้วก็สามารถสั่งในปริมาณมากๆในการผลิตเพื่อเอาไปขายได้ต่อนะครับ แล้วก็มาสินหมวดสินค้าเนี่ยตั้งแต่ว่าของกินนะครับของใช้ที่ประเทศไทยเป็นครัวโลกนะฮะพวก food และ fine food ต่างๆ รวมถึง snack ที่เราประเทศไทยเป็นเป็นประเทศที่ส่งออกเยอะรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็สินค้าที่เป็นสินค้าตกแต่งบ้านสินค้าใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าในเครื่องครัว สินค้าที่เป็นของเล่นและเด็กที่ประเทศไทยเป็นฐานผลิตรายใหญ่นะครับสินค้าเครื่องเขียน ซึ่งหมวดต่างๆเนี่ยเราเยอะมากผู้ประกอบการตอนนี้มาร่วมกันกับ สิบเอ็ด สมาคมที่ทางสภาหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมให้ความร่วมมือในการจับมือกันกับเรานะครับเพื่อพาผู้ผลิตที่มีศักยภาพ สินค้าไทยที่เกรดส่งออกราคาดีต้นทางไม่ได้ถูกจำกัดแค่ต้องไปให้กับต่างชาติใช้ประเทศไทยเราสามารถซื้อใช้เองได้ในราคาถูก
เรียกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของ AWC ที่เราอยากจะสร้างให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้าของให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางการค้าให้กับภูมิภาค ตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ความคาดหวังก็อยากให้ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพมารวมพลังกัน แล้วก็สร้างความแข็งแกร่ง แล้วก็ถ้าเรามีกลุ่ม เรียกว่าสินค้าคุณภาพหลากหลายประเทศที่ตอบโจทย์ ครบสะดวกและก็ราคาดีที่สุด เราก็จะดึงผู้ซื้อจากทั้งทั่วภูมิภาคมาที่เมืองไทย แล้วก็มาที่สถานที่แห่งนี้ที่ location นี้ที่ AEC Trade Center PANTIP WHOLESALE Destination ให้เป็นจุดกระจายสินค้าแล้วก็ตอบโจทย์การค้าส่งอย่างครบวงจร แล้วก็ด้วยโมเดลที่เราเตรียมพร้อมทั้งออนไลน์แพลตฟอร์มที่จะเตรียม launch Phoenix Box ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลที่จะตอบโจทย์ในเรียกว่าครบวงจร Omni Channel นะคะ แล้วก็ Solution Service Center ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เสริมศักยภาพผู้ประกอบการ ก็ความตั้งใจอยากจะให้เมืองไทยเราแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นศูนย์กลางการค้าไปในระดับโลก และก็โด่งดังไปในระดับโลก ขอบคุณนะคะ